มีคนบอกว่าหมาจะไม่ทำไข่แตก มาดูกัน ใจดีลองไหม
ไหนไหนไหนทำอะไร จื้อเหม่งลองเอง เสร็จจุ้ม จื้อเหม่งมีอะไร จื้อเหม่งมีอะไร โอ้
โอ้ย
อุ้ย แตกปะเนี่ย ไก่กับไข่ อะไรจะเกิดก่อนกันนะ เฮ้ย ไข่แตก เฮ้ย น้องไข่ตายแล้วอะ
โอ้โห จุ้ม
โอ้ย ทำไงดีอะ ป๊าป๊าช่วยด้วย จุ้มโดนตีแน่เลย
เดี๋ยวเฮียจัดการให้เอง
เฮียมาช่วยจื้อเหม่งแล้ว
เดี๋ยวเฮียกินให้หมดเลย
เจไดพอเลย
เฮ้ย มันกินได้ด้วยเหรอ จื้อเหม่งเสียใจ น้องไข่ตายยังไม่พอ เฮียก็มากินอีก เดี๋ยวจื้อเหม่งเฝ้าเอง พี่เอช่วยด้วย โอ้ย น้องไข่หายแวบเลย
พี่เอใช้ Tineco 4-1 S5 Combo สามารถดูดและถูในเวลาเดียวกันเลย พอถูเสร็จก็แห้งกริบเลย แถมตามซอกและขอบก็เข้าถึงได้ด้วยนะ
โอ้ย เจ๋งสุดๆเลย งั้นจื้อเหม่งมีอะไรจะสารภาพ
โห อะไรเนี่ย
ก็เมื่อวานน่ะ จุ้มกินพลังใบเข้าไป เฮียไดก็กิน แล้วจุ้มก็สะดุดอะ ว่าแย่เลย มันเป็นอุบัติเหตุอะ โอ้ย Tineco 4-1 S5 Combo เจ๋งจัง
หลังจากถูพื้นแล้วเขาก็ซักล้างเองได้ด้วยนะ และมีระบบลมเป่าผ้าให้แห้งด้วย ซักล้างเสร็จนี่คือแห้งเลยนะ
จื้อเหม่งแนะนำเลย